พ่อแล้วด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพอได้ที่นาของตัวเองจะเชิญไปนะคะ
ได้ได้ ขอให้รู้ถ้าไม่เชิญก็ไป
เดี๋ยวจะขออนุญาตอาจารย์ นิดมาขอพรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาความรู้กับกำลังใจค่ะที่ที่ทำ
ตราบใดที่จะท้อ
ค่ะ
ก็ขอให้หวนกลับมาหาตัวเรา แล้วก็คิดว่าเกียรติศักดิ์ศรี มันอยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ
นะมีกำลังใจ นะใครจะมาดูถูกมันเรื่องของเขา ทุกเมื่อไหร่ก็ขอให้คิดว่าความทุกข์มันสอนให้เรามีกำลังใจ เนี่ย
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากมากเลยค่ะ
นะ เกียรติศักดิ์ศรี มันอยู่ที่ตัวเรามีกำลังใจใครจะมาดูถูกมันเรื่องของเขา ทุกเมื่อไหร่ก็ขอให้คิดว่าความทุกข์มันสอนให้เรามีกำลังใจ
ทีแรกเนี่ยก็ รู้จักอาจารย์นภีเหมือนกับที่คนส่วนใหญ่รู้จักคือผ่านเรื่องกล้วยไม้ค่ะแต่ว่าหลังๆมานี้พอหาข้อมูลไปแล้วก็อ่านหนังสือของท่านเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วอ่ะท่านเป็นเหมือนกับบิดาของการเกษตรที่ยังมีชีวิตอยู่คือเป็นปูชนียบุคคลเลยแล้วก็ท่านพูดถึงเรื่องการเกษตรทั้งหมดเลยด้วยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องกล้วยไม้ค่ะ แล้วก็พูดถึงการเกษตรในแง่ที่เราอ่ะต้องลงไป ลงไปถึงให้ถึงพื้นดินลงไปคลุกคลีกับที่นากับชาวบ้าน แล้วก็ เรียนรู้ความเป็นมนุษย์ จากการทำเกษตร ซึ่งพูดคล้ายกับคุณฟุกุโอกะมากเลยอะค่ะคือคุณฟุกุโอกะมีปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวอาจารย์ระพีมีเล่ม หนังสือเล่มหนึ่งชื่อเพียงข้าวเมล็ดเดียว ซึ่งพูดถึงปรัชญาของความ สำคัญของ ของจิตวิญญาณนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังถูกคุกคามเรื่อง เรื่องอาหารและความมั่นคงทางอาหารอย่างมากนะคะคือเราได้ยินคำนี้บ่อยแล้วพอยิ่งได้อ่านเองจากข้อมูลหลายๆอย่างก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันน่าเป็นห่วงถ้าเกิดว่าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินของเราแล้วก็ปกป้อง ความรุ่มรวยทางพันธุกรรมของพืชผัก ในในแผ่นดินของเราเอาไว้อะค่ะมันก็จะสูญหายไปแล้วถ้ามันหายมันหายไปเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าพันธุ์พืชชนิดนี้สูญหายไป มันจะไม่สามารถหาที่ไหนมาคืนได้อีกอะค่ะเพราะฉะนั้นคือรู้รู้สึกว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าที่เราคิดนะคะที่จะต้องทำสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเอ๊ะ มีคนที่ดีๆที่เขาทำล่วงหน้า มาก่อนเราอ่ะเยอะ แล้วก็จะเป็นครูบาอาจารย์ให้เราได้ค่ะ แล้วก็มี คุณวิลิตเตชะไพบูลย์นะคะถือว่าเป็นรุ่นพี่ ที่ทำที่เป็นคนเมืองแล้วก็ไปทำการเกษตร มาได้สิบปีแล้วสิบปีเต็มพอดีค่ะแล้วก็ เป็นแบบอย่างที่น่าสนใจเพราะรู้สึกว่า ใจที่เริ่มเนี่ยคล้ายกันแล้วก็ พื้นฐาน ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยคือเหมือนกับตอนที่อุ้มกำลังจะเริ่มตอนนี้ค่ะก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องแวะไปหาสักหน่อยค่ะ มาเพชรบุรีค่ะว่าจะมาหาคุณวิลิตเตชะไพบูลย์ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าจากที่เคยอ่าน หรือฟังเรื่องของคุณวิลิตมาเนี่ย คือความตั้งใจ เหมือนกับที่เรากำลังจะทำตอนนี้คือเป็นคนเมืองแล้วก็อยากจะทำเกษตรแล้วก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นต้องลองผิดลองถูกมีอะไรน่าจะบอกเราได้เยอะคุณวิลิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณเล็กแกเป็นมหาเศรษฐีคนเมืองมาพัฒนาเกษตรชาวบ้านเขาก็มองว่า จะมายั่วยุหรือมาหาผลประโยชน์กับชาวไร่ชาวนาหรือเปล่ามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าตัวผมเองผมก็คิดแต่คิดไม่นานแล้วครับเพราะว่า เราทำแนวนี้มันตรงกันใช่ไหมเราหมดตัวแต่เรากำลังพัฒนา เขามีเงินเขาก็ลงมาพัฒนาปีแล้วสองปีแล้ว เขาไม่ได้เคยมาแตะต้องผลประโยชน์อะไรกับชาวไร่ชาวนาเลย ผมคิดว่าแนวทางที่พระองค์ท่านได้ตรัสว่าอยู่อย่างพอเพียงทำพอประมาณอย่าให้เกินตัวเป็นสิ่งที่ดี ที่ควร มาอบรมฝึก ชาวไร่ชาวนาเขา
อยากจะแบบให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยอะค่ะว่าอยู่ดีๆทำไมลุกขึ้นอยากจะทำนาค่ะ
ก็คือพื้นฐานบ้านผมเนี่ย ก็ทำธุรกิจครอบครัวนะครับที่บ้านก็ทำโรงแรมด้วยก็ทำงานกับครอบครัวมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
เกือบสักสิบปีอะแล้วก็ผมมาที่นี่ปีสี่สามแต่ก่อนนั้นเนี่ยประมาณปีสามแปดสามเก้าเนี่ยผมก็เริ่มเกริ่นกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าเออผมผมไม่อยู่นะผมก็พูดตรงๆผมจะไปทำนาก็ยังนึกถึงรายการคุณอุ้มเลยว่าเออมันก็ขำดีเหมือนกัน
ค่ะโอ้สิบปีพอดี <laughs> เหมือนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> โดยไม่โดยไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ
นะ
คือพูดคำนี้เลยบอกว่า
ผมจะไปทำนา
ผมจะเป็นชาวนา
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ได้มารู้จักพี่เดชาสิริพัฒน์ด้วย
คุณเดชาสิริพัฒน์เป็นใครคะ
ก็เอ่อจริงๆก็ถือว่าเป็นนักวิชาการอิสระนะครับนักวิชาการอิสระด้านการเกษตรอะไรเงี้ยตอนนั้นณวันนั้นที่ผมรู้จักแกก็คืออย่างนั้นเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันมีทางอื่นไปได้ เราไม่ต้องมาจมปลักอยู่กับไอ้กระแสแวดวง ธุรกิจเศรษฐกิจก็ได้
ตลกดีแต่ก่อนนี้เขาใช้คำว่าจมปลักกับ
เนี่ย
กับเกษตรนะคะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังคิดว่า
การเกษตร อันนั้นแหละคือจมปลัก
มนุษย์ ที่ทำงาน
ใช่
อยู่กับระบบทุนนิยมภาคธุรกิจมากๆจริงๆแล้วอันนั้นมันคือวนอยู่ไม่มีทางออกนะคะ
ใช่ วนอยู่ ใช่ วันนี้ผมก็คิดมันพิสูจน์แล้วนะพิสูจน์แล้วว่าถ้าคิดผิดก็คิดใหม่ได้ทำผิดแล้วก็เราก็เราก็ตั้งหลักได้นะ
ค่ะ
ถ้าหลงทางก็ควรจะกลับมาหาจุดตั้งต้น คือเราก็ไม่ได้ดัดจริตว่าเอ๊ะจะอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ว่าที่เราก็คิดว่า คือถ้าถ้าเราจะ หาทางเลือกใหม่ใช่ไหมครับ เอ่อจากจากพื้นฐานจากของเดิมเนี่ยใช่ไหมครับผมคิดว่ามันก็คงคงไม่ต้องเกรงไม่ต้องไม่ต้องกลัวพอตอนนั้นผมก็เริ่ม เริ่มที่จะลาออกจากจากงาน แล้วก็ หาความรู้เพิ่มเติมด้วยใกล้ๆปีสี่สามก็มามาซื้อที่แปลงนี้ได้ นะครับก็ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ช่วงแรกที่มาเตรียมพื้นที่แล้วก็เนี่ยพอเป็นที่นาเราก็มาปรับพื้นที่ก็คือขุดทางน้ำใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งพื้นที่คือเหลือที่ที่เราจะใช้ปลูกข้าวไว้ก็ประมาณสามไร่ได้แนวก็เหมือนกับที่พี่ๆเขาทำแล้วก็แนวพระราชดำริเนี่ยก็คือว่าให้มันมีมีความสมดุลนะก็อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ที่ชาวบ้านแถวนี้ที่สอนผมด้วย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับ
ถ้าเกิดเราเข้าไปเป็นคนใหม่ในพื้นที่ก็คือต้องถามจากชาวบ้านเขานะคะ
ใช่ครับใช่ครับมันต้องมีทั้งคู่คิดมีทั้งมีทั้งครูมีทั้งเพื่อนร่วมทำเนี่ยครับ
อืมอืม
คืองานพวกนี้มันใช้แรงงานเหมือนกันอ่าเราทำด้วยแต่บางงานเนี่ยมันต้องใช้หลายคนเนี่ยผมก็ยังคุยว่าเออว่าอุ้มใจถึงดีแล้วก็แต่มันผมคิดว่าถ้าเรา คือถ้าเราจัดการเนี่ยมันมันไม่ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ค่ะ ถ้าตรงนี้กำลังน้อยอาจจะใช้กำลังตรงนี้มากหน่อยวางแผนเยอะนิดนึง
ใช่ครับ จะเรียนเรียนรู้ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็
ครับ
หาวิธีทำไปจนได้
ครับแล้วเราเราก็ลงมือด้วยใช่ไหมครับลงมือด้วยแล้วก็มีการจัดการด้วย
ค่ะ ค่ะ พอวางระบบตรงไหนจะเป็นนาเป็นบ้านเป็นน้ำ
ครับ
และเริ่มต้นทำอะไรต่อคะ
ครับจริงผมมีบ้านทรงไทยที่เป็นบ้านเก่าครับ ก็ตั้งไว้ที่ที่บริเวณของโรงแรมนั่นแหละที่ตอนนี้ผมลาออกมาแล้วเนี่ยผมก็เลยขอขอเอาเอาบ้านทรงไทยนั้นนะมาอยู่จริงที่นี่
อืม เพราะฉะนั้นพอมีที่แล้วก่อนทำนาต้องมีบ้านอยู่ก่อน
ก็มาสร้างบ้าน ครับแล้วก็เริ่มทำนาช่วงแรกก็ไม่ได้เน้นพืชอื่นเท่าไหร่เน้น รวมศูนย์อยู่ที่การเรียนเรื่องทำนาให้เป็นซะก่อน
ค่ะ
เนี่ยก็เอาเรื่องข้าวเป็นหลักซะก่อนแต่ผมก็โชคดีก็คือเนี่ยคือเนื่องจากเราศึกษามาก่อนแล้วได้เพื่อนมาก่อนได้ได้ได้ครูมาก่อนเนี่ยก็เวลาผมมาทำเนี่ยก็คืออะไรยอดฝีมือพวกนี้ก็จะแวะเวียนมามาสอนมาให้กำลังใจ
อืม อืม ค่ะ ได้ยินอย่างเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกโชคดีใหญ่เลยเพราะว่าคือรุ่นรุ่นก่อนหน้านั้นก็ทำมาประมาณยี่สิบปีคุณวิลิตทำมาสิบปีเพราะเดี๋ยวก็จะได้ถามเลยว่าอะไรไม่ควรทำหรืออะไรทำได
นั่นแหละครับ ครับ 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 อย่างคุณอุ้มมาอย่างเงี้ยพ้วกเราก็ดีใจอะเพราะว่าเพราะว่าก็เหมือนผมมาทำใหม่ๆอะพวกเราก็จะคอยเชียร์คอยมีอะไร
ค่ะ <laughs>
มีอะไรก็ช่วย
น้องใหม่น้องใหม่
นะ
อันนี้เป็นแบบว่าพี่บัณฑิต เพิ่งเข้าค่ะถุงเท้าขาวอยู่เลย แล้วทำทำนานี่มันยากไหมคะ
พอเวลาผ่านมาเนี่ยสิบปีเนี่ย ผมเริ่มมาเริ่มมาเริ่มหัดทำไอ้พวกพวกสวนทำไร่ปลูกพืชอื่นเนี่ย
ค่ะ
ผมกลับว่าทำนาเนี่ยคิดว่าง่ายกว่าข้าวเป็นพืชที่ทนมากเพราะมันง่ายกว่าที่เราคิด
จริง
แต่ว่ามันดูมันดูละเอียดซับซ้อนเพราะว่ามันรวงนิดเดียวใช่ไหมครับกว่าที่เราจะมาได้เป็นหม้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็มีกระบวนวิธีของมันมีภูมิปัญญาของมัน
อื
ที่เราจะช่วยกันทำยังไงยังไงจาก
ม ค่ะ
จากรวงข้าวใช่ไหมครับให้ให้มาเป็น เม็ดข้าวเปลือกใช่ไหมจากเม็ดข้าวเปลือกทำยังไงที่ที่จะกลายเป็นข้าวสารเนี่ยมันดูยุ่งยาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าดูจริงๆการปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตเนี่ยผมคิดว่ามันจุกจิกน้อยกว่าการดูแลผัก ดูแลผักนี่เหมือนลูก
แล้วอุ้มว่า อุ้มว่านะทำ marketing ยากกว่าปลูกข้าว สร้าง branding ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอันหนึ่งนี่แบบอาจจะยากแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติกว่าแต่ก่อนนี้เราเห็นข้าวแค่ว่าเราไปซื้อแล้วก็กินเข้าไปแต่ว่าตอนที่ปลูกข้าวเกี่ยวแล้วหุงกิน
ครับ ครับ ครับ
คำแรกค่ะตอนนั้นมันรู้สึกยังไงคะ
เอาแน่นอนครับเราอยู่ในเมืองอ่ะใช่ไหมครับผักสักต้นยังไม่เคยยังไม่เคยปลูกกินเลยอ่ะเคยปลูกแต่ไม้ประดับอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ใช่ไหมครับแม้
ค่ะ
ก็อยากให้จำลองว่าแม้กระทั่งสวนครัวที่ที่หลายคนปลูกอ่ะให้ทานเข้าไปความรู้สึกยังไงใช่ไหมแต่ข้าวเนี่ยเนื่องจากเราห่างไกลมากไงพอเราลงมาแล้วเออเราได้ได้มาเอ่อได้ได้มาทำได้มารู้มาเห็นต่อกระบวนการเนี่ยมันก็แน่นอนความรู้สึกมันรู้สึกว่าเราเป็น เป็นอิสระมากขึ้นเยอะ